สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้ นายกบี้ฟิล์มติดฝนอยู่ที่วัดนะ เอฟ ซี ใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับ โอ้โหนะ ผมก็ไม่มีที่หลบนะฮะ นั่งข้างนอกไม่ได้ครับ อ่า ตรงนู้นมันไม่มีหลังคานะ มีแต่กระเบื้องมันแตกๆ ส่วน อ่า พระอาจารย์เขาไม่อยู่นะครับ อ่า ผมก็ต้องอาศัยมานั่งนี่เลยกระท่อมนะฮะ โอ้ ถ้าไม่ได้กระท่อมนะ เอฟ ซี จบเลยนะ เออ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กระท่อมที่ซื้อถวายกับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ผมเองไม่รู้จะหลบตรงไหนเลย เอฟ ซี นะครับ น่าจะไปหลบที่ศาลาวัดนะฮะ ก็พอดี Wi-Fi มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมยังโหลดคลิปไม่เสร็จนะครับทุกคน นี่น้องหมาก็มาหลบฝนด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ นะครับผม ว่าไง หืม เหมาะไหม เออ นะครับ น้องหมาเองก็มาหลบฝนด้วย เพราะมันไม่มีที่หลบนะ นะครับ ต้องไปตรงศาลงศาลานะฮะทุกคน นี่นะครับ โอ้โห น้ำฝนหยดย้อยนะ โอ้ เจ๋งเลยนะ เอฟ ซี นะครับ ชุ่มฉ่ำแล้ววันนี้ วันนี้ฝนตกเยอะครับ เอฟ ซี นะฮะ ตกเยอะเลยแหละนะครับ วันนี้โอ้ เสียงฟ้าร้องนะครับ และแล้วฝนก็ตกลงมานะครับผม สมใจอะเนาะ เมื่อคืนอยากบ่นว่ามันไม่ตกนะฮะ ร้อนดีนักนะฮะ ก็สรุปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ เอ่อ ทำงานได้แค่สองเสานะครับ เสาที่สามว่าจะทำต่อก็ไม่ได้ทำแล้ว ติดฝนครับ กะจะมาโหลดคลิปแล้วก็ไปทำงานต่อนะ แต่ไปมาก็ติดฝนอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี เออ นะครับ นะ แล้วก็มาดูบรรยากาศกันเนาะ อืม นะครับ น้ำหยดย้อยที่ปลายหญ้าแฝกนะฮะ ปลายหญ้าคานะครับผม อื้อหือ นะ นะครับ เอฟ ซี เห็นเม็ดฝนไหมครับโอ้ ศาลานะฮะ แต่ว่ามัน มันก็จะ จะมืดแล้ว อ่า โอเค ยังเห็น ยังพอเห็นพระพุทธรูปอยู่นะครับ อ่า พระที่วัดก็ขึ้นบนกุฏิหมดแล้วนะฮะ ดีนะครับ มี มีกระท่อมเนี่ย ถือว่าเป็นเหมือนบ้านหลังน้อยนะครับ หลบแดดหลบฝนนะ เอฟ ซี นะครับ ถือว่าสุดยอดนะฮะ อืมโอ้ บรรยากาศเนาะ สุดๆไปเลยนะ เอฟ ซี ฝนมันตกนะครับทำยังไงได้นะ เอฟ ซี นะครับ ฝนมันตกไปแล้วนะแมงกะบี้ก็ต้องติดฝนก่อนนะฮะ ถ้าผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตอนนี้เนี่ยไม่รอดครับเปียก แล้วก็หนาว นะฮะทั้งเปียกทั้งหนาวนะครับถ้าไปตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ผมเลือกที่จะหลบฝนอยู่ที่วัดนะครับทุกคน แล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับผม ยังไง เอฟ ซี ก็ช่วยดูคลิปด้วยเนาะแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ ก็โดยเฉพาะช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ อ่ายอดวิวอาจจะน้อยนะหลักร้อยนะครับ แล้วก็คลิปอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ยังไง เอฟ ซี นะครับ ช่วย นะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ ช่วยไม่ช่วยดูคลิปแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ก็ช่องผีเสื้อฟิล์มก็เป็นช่องเล็กนะครับ ก็จะ เก็บยอด sub ต่อไปนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ